กลับมาอยู่กับโมเมในช่วงนี้นะคะ มีคำแนะนำสำหรับสาวๆ ที่มีช่วงสะโพกที่อาจจะไม่ได้สมส่วน 100% นะคะ มีวิธีการเลือกกางเกงให้เหมาะสมมาบอกกันค่ะ โดยเฉพาะกางเกงยีนนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเป็นคนที่มีสะโพกค่อนข้างใหญ่นะคะ อยากจะพรางให้ตัวเองเนี่ยดูสมส่วนมากยิ่งขึ้น อย่างแรกเลยก็คือกางเกงยีนพวกสีฟอกอ่อนๆ หรือว่าสีพาสเทล สีอ่อนต่างๆ ที่เป็นสีแฟชั่นเนี่ยนะคะ หลีกเลี่ยงซะค่ะ แล้วก็ใส่กางเกงยีนที่เป็นกางเกงยีนสีเข้มหรือว่าสียีนธรรมดาที่ไม่ได้ถูกฟอกมากจนเกินไป จะช่วยให้ขาดูเพรียวขึ้น แล้วก็ช่วงสะโพกเนี่ยดูสมส่วนมากยิ่งขึ้นได้ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือกระเป๋าหลังของกางเกงยีนของคุณค่ะ มันควรจะเป็นไซส์มาตรฐานที่ไม่ได้เป็นขนาดที่ทำให้ใหญ่จนเกินไป หรือว่าเล็กจนเกินไปนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้สะโพกที่ไม่สมส่วนอยู่แล้วเนี่ยยิ่งดูไม่สมส่วนหนักขึ้นไปอีก ถ้าใส่กางเกงยีนก็ให้เป็นกางเกงยีน 5 กระเป๋า 5 pockets ปกตินะคะ ก็จะสวยที่สุดแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดมาเป็นคนที่ตัวเล็กหน่อยสะโพกไม่ค่อยมีนะคะ คุณค่อนข้างโชคดี เพราะว่าคุณสามารถที่จะใส่กางเกงยีนสีอ่อน หรือว่ากางเกงยีนฟอกอะไรต่างๆ ได้ เพราะมันจะไม่ทำให้คุณดูตัวใหญ่มากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังอย่าไปใส่สีเข้มมากจนเกินไป ถ้าใส่สีเข้มมากจนเกินไปคุณก็จะยิ่งดูตัวเล็กหนักขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณสามารถที่จะเลือกใส่ skinny jeans ได้สบายๆเลยค่ะ กางเกงยีนทรงแคบทรง skinny เนี่ยนะคะ คุณจะใส่สวยเลย แต่ว่าอาจจะต้องเหมือนเดิมนะคะ ระวังเรื่องกระเป๋าข้างหลังไม่ให้มันอยู่ผิดที่หรือว่าขนาดใหญ่จนเกินไปตัวคุณก็จะยิ่งดูเล็กค่ะสำหรับสาวที่มีสะโพกผายมากๆนะคะ ช่วงข้างๆสะโพกเนี่ยดูใหญ่มากเลย เขาบอกว่าวิธีการง่ายๆที่จะทำให้ช่วงขากับสะโพกเนี่ยมันดูสมส่วนและไปด้วยกันได้ดีนะคะ นั่นก็คือใส่กางเกงที่ปลายค่อนข้างจะบานสักนิดนึงอาจจะเป็นขากระบอกหรือว่าขาม้านะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ดูเป็นใหญ่ตรงนี้แล้วก็แคบเหลือเกิน แต่มีการเป็น curve ที่ดูสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ สีค่อนข้างเข้มนิดนึงเพื่อที่จะพรางให้ตรงนี้เนี่ยมันดูเพรียวลงนะคะ แค่วิธีการง่ายๆแค่นี้ค่ะ ก็จะทำให้ช่วงสะโพกที่มันดูอาจจะไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ของคุณเนี่ยดูดีขึ้นได้แล้วค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าอะไรที่ไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดมากับเราเป็นธรรมชาติเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีผลข้างเคียง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเสริมศัลยกรรมสะโพกจริงๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดี แล้วก็ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะได้สวยแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ